สวัสดีค่ะ แอนค่ะ เป็นตัวแทนจากบริษัท PAN Import นะคะ วันนี้เราจะพามารู้จักกับได ENGGA ของเรานะคะ ได ENGGA ของเราจะมีขนาดตั้งแต่ 30 kVA ถึง 3,750 kVA นะคะ แล้วก็ไดของเราจะมีทั้งหมด 2 แบบนะคะ ก็คือจะมีแบบแรก เป็นแบบ Single Bearing หรือที่เรียกว่าแบบหัวหมู หรือบางคนอาจจะเรียกว่าลูกปืนเดี่ยวค่ะ แล้วก็ แบบที่ 2 นะคะ จะเป็นแบบ Double Bearing หรือแบบเพลาลอย หรือที่เรียกกันว่าลูกปืนคู่ค่ะแบรนด์ ENGGA ของเรามาจากประเทศอังกฤษค่ะ ซึ่งจะมีเทคโนโลยีของเฉพาะของเขานะคะ ก็คือเป็นขดลวดแบนนะคะ ช่วยในเรื่องของแรงต้านสนามแม่เหล็กค่ะ ที่น้อยกว่าขดลวดกลมค่ะเวลาเราไปชนเครื่องนะคะ เราจะใช้แรงเครื่องยนต์น้อยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นข้อดีของขดลวดแบนนะคะ ตัวขดลวดของเรานะคะ จะหุ้มฉนวนทั้งหมด 3 ชั้น ชั้นแรกนะคะ ก็จะเป็นเคลือบน้ำยานะคะ ชั้นที่ 2 ก็คือพันด้วยฉนวนไฟเบอร์ค่ะ แล้วก็อาบน้ำยาอีกรอบนึง ซึ่งถ้าเมื่อเราผ่าเลือดของเราออกมานะคะ จะเห็นเป็น3 layer ชัดเจนเลยค่ะ ไดของเรานะคะจะเป็นไดแบบ brushless นะคะ ซึ่ง มี AVR เป็นตัวช่วยควบคุมโวลต์นะคะ AVR ของเราจะมีอยู่ 2 รุ่นหลักๆค่ะ รุ่นแรกก็จะเป็น EVC 300i นะคะ ซึ่งใช้กับไดขนาด 30 kVA ถึง 125 kVA ค่ะ ส่วนไดที่ขนาดตั้งแต่ 150 kVA ขึ้นไป เราจะใช้เป็น EVC 600i นะคะค่ะ และได ENGGA ของเรานะคะ จะมีการรับประกัน 1 ปีเต็มเลยค่ะ และเราก็จะมีอะไหล่ไว้บริการด้วยนะคะ ถ้าสนใจติดต่อเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ